สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้เรามาพบกับโครงการติวออนไลน์สู้ภัย Covid -19 กับกศน.อำเภอเมืองชลบุรี วิชาคณิตศาสตร์ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รหัสวิชาพค21001 โดยผมพลาวุฒิ ชมพิทักษ์พงศ์ครูกศน.ตำบลเสม็ดเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อ 21 กันนะครับ ข้อ 21 นะครับ โจทย์ถามว่า ผลลัพธ์ของ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง4คูณกับ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง2คือข้อใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ จากนิยามนะครับ เราจะมีนิยามให้นะครับ นิยามก็คือ a ยกกำลัง m คูณกับ a ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเป็นคูณนะ เราจะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ โจทย์เขาให้มาว่า2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง4คูณกับ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง2ก็จะได้ออกมาว่าฐานเหมือนกันเห็นไหมเราเอาเลขชี้กำลังตัวนี้ มาบวกกันได้เลยนะครับ ก็จะเท่ากับ2คูณ3ทั้งหมดยกกำลัง4บวก2นะครับ ก็จะได้เท่ากับ2คูณ3ทั้งหมด ยกกำลัง6นะครับ ก็จะตอบข้อ คอควาย นะครับคอควายอันนี้ นะครับ ไม่ยากใช่ไหมเรามาต่อข้อที่22นะครับ โจทย์ถามว่าผลลัพธ์ของ a ยกกำลังลบ3 b ยกกำลัง5 c ยกกำลัง4ส่วนด้วย a ยกกำลัง2 b ยกกำลังลบ6แล้วก็ c ทั้งหมด ยกกำลังลบ2นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ ในรูปแบบนี้เราก็จะมีนิยามของรูปแบบนี้อีกนิยามหนึ่งนะครับ ก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a กำลังยกกำลัง m ลบ n เห็นไหม m ลบ n นะ เมื่อข้อที่แล้วเป็นคูณใช่ไหมเราเอาเลขชี้กำลังมาบวก แต่ถ้าเกิดเป็นหาร เอาเลขชี้กำลังของตัวส่วนเนี่ยขึ้นมาลบนะครับ ตรงนี้คือฐานเหมือนกันนะครับ จากโจทย์ให้ตัวนี้มาใช่ไหมนะครับ เราก็มา แปลงตามนิยาม เราก็จะได้เท่ากับ a ยกกำลังลบ3ลบ3ลบกับ2ตัวนี้นะครับ ลบกับ2ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือ b ยกกำลัง5ลบกับเอาตัวนี้ขึ้นมาลบก็คือลบ6นะครับ c ยกกำลัง4ตัวล่าง c เดียวก็คือ c ยกกำลัง1นะครับก็เอา1ขึ้นมาลบกับ4นะครับทั้งหมดนะยกกำลังลบ2นะครับก็จะได้เท่ากับ ตัวนี้ก็คือ a ยกกำลังลบ5ก็คือลบ3แล้วก็ลบอีก2นะครับเหมือนเราเป็นหนี้3บาทแล้วก็เป็นหนี้อีก2บาทก็เป็นลบ5ใช่ไหมตรงนี้เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ b ยกกำลัง11ก็คือ5ลบ ด้วยลบ6นะครับ เครื่องหมายลบเจอเครื่องหมายลบเนี่ยจะกลายเป็นบวกนะครับ ก็คือ5บวก6นั่นเองก็เท่ากับ b ยกกำลัง11นะครับ c 4ลบ1ก็เท่ากับ3ทั้งหมดยกกำลังลบ2นะครับ ยังอยู่ในรูปแบบนี้อยู่ นะครับพอเราได้รูปแบบนี้แล้วก็มาเข้าอีกนิยามหนึ่งนะครับนิยามหนึ่งก็คือ a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n นะครับเอามาคูณกันนะถ้าเกิดรูปแบบนี้นะครับแล้วก็เอาฐานเหมือนกันเราเอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับก็เอาลบ5ไปคูณกับลบ2ตรงนี้นะครับ จะได้เท่ากับ10นะครับลบคูณลบจะได้เป็นบวกนะครับก็เลยเป็น10 5คูณ2ได้เท่า10ก็ได้ a กำลังลบกำลัง10นะครับ b ยกกำลัง11คูณด้วยลบ2ก็ได้เท่ากับ b ยกกำลังลบ22นะครับเพราะติดเครื่องหมายลบนี้อยู่นะครับ c ยกกำลัง3นะครับ c ยกกำลัง3คูณกับลบ2นะครับก็จะได้ลบ6นะครับคำตอบข้อนี้ก็จะคือตัวนี้นะครับงองู นะครับงองูนะ a ยกกำลัง10 b ยกกำลังลบ22 c ยกกำลัง6นะครับ ต่อมาข้อที่23นะครับโจทย์ถามว่าไข่ราคาโหลละ30 บาท นะครับอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ ของจำนวนไข่ เป็นฟองต่อจำนวนเงินเป็นบาทคือข้อใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับ โจทย์ก็ถามว่าไข่โหลละ30 บาทใช่ไหมนะครับเขาอยากรู้จำนวนฟอง1โหล1โหลก็คือ12ใช่ไหมครับ1โหลคือ12อัตราไข่1โหลเนี่ยก็คือ12ฟอง ต่อด้วยเงินเป็นจำนวน เป็นบาทก็คือ30นะครับเราก็จะได้ไข่ต่อฟองต่อจำนวนเงินก็คือ12 บาทต่อ30นะครับมีคำตอบไหม12 บาทต่อ30แต่โจทย์ถามว่าอัตราส่วนอย่างต่ำใช่ไหม เพราะฉะนั้น12ต่อ30เป็นอย่างต่ำหรือยังก็ยังไม่ใช่อย่างต่ำนะครับเราก็ต้อง หาอัตราส่วนอย่างต่ำก็คือหาตัวมาหาร2ตัวเนี้ยลงตัวนะครับ ก็คือเท่าไหร่ที่หารลงตัวนะครับที่หาร12กับ30ลงตัวก็คือ6ใช่ไหม เอา6มาหาร6หาร12ก็ได้ เท่าไหร่ ได้2นะครับ6หาร30ก็ได้5นะครับ เราก็จะได้เป็นคำตอบก็คือดังนั้นอัตราส่วนอย่างต่ำเนี่ยก็เท่ากับ2ต่อ5นะครับก็คือตอบข้ององูนะครับ2ต่อ5นะครับเพราะโจทย์ถามว่าอัตราส่วนอย่างต่ำนะครับ ถ้าอัตราส่วนเลยนะครับเราจะได้12ต่อ30เลยนะครับ ระวังโจทย์ลวงออกมานะครับคำตอบก็มี2คำตอบนั่นเองแต่เราต้องดูโจทย์นะครับว่าเขาอยากรู้อะไรนะครับ ข้อ24นะครับ อันนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วนอยู่นะครับ ถ้า30ต่อ x เท่ากับ15ต่อ9ค่า x คือข้อใดนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันนะครับอัตราส่วนนะครับถ้า30ต่อ x นะครับอันนี้ที่โจทย์ให้มานะครับ โจทย์ให้มานี้นะครับเราใช้หลักการคูณไขว้หลักการคูณไขว้นะครับ แต่ตรงนี้ครูไม่ได้เขียนออกมาให้เห็นนะเราเขียนออกมาให้เห็นหลักการคูณไขว้ยังไงนะครับ แต่คือมันก็จะมีเทคนิคการคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือเพื่อให้เร็วนะเราไม่ต้องมาตั้งถ้าเกิดคูณไขว้ก็คือ30ต่อ x ใช่ไหม กับ15ต่อ9นะครับ คูณไขว้แล้วก็จับคูณไขว้กันนะครับ คูณไขว้ นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่30คูณ9ก็คือตัวนี้ใช่ไหม กับ15คูณ x ก็คือตัวนี้นะครับอันนี้คูณไขว้แต่ถ้าเกิดเทคนิคเราไปเจอ อัตราส่วนแบบนี้เราก็สามารถเอาไกลคูณไกลนะครับใกล้คูณใกล้ได้นะครับก็จะได้ค่าเหมือนกันนะครับเราไม่ต้องมาตั้งในรูปแบบนี้นะครับถ้าเกิดเห็นรูปแบบนี้นะเทคนิคก็คือเอาไกลคูณไกลใกล้คูณใกล้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็น30คูณ9เท่ากับ 15x เพราะฉะนั้นเขาอยากรู้ค่า x ทีนี้เราก็มาแก้สมการนะครับเหมือนข้อเมื่อก่อนนู้นก็คือหลักการแก้สมการตามปกติเลยเราอยากรู้ค่า x นะครับ x คูณอยู่กับ15ใช่ไหมเราอยากรู้ค่า x คูณอยู่ก็ย้าย15ไปหาร270นะครับก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ270หาร15 x เนี่ยสามารถย้ายฝั่งกลับข้างได้นะกลับข้างได้นะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ270หาร15ก็เท่ากับ18 x ก็จะเท่ากับ18นะครับ ตอบข้อคอควายนะครับ นี่คอควาย มาดูข้อต่อไปข้อ25นะครับ ค่าของ x ในสัดส่วนในเรื่องนี้ นะครับเป็นเรื่องของสัดส่วนแล้วนะครับเรื่องเมื่อสักครู่เป็นเรื่องของอัตราส่วนนะครับ อันนี้เรื่องของสัดส่วนก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ก็คือ2ส่วน3เท่ากับ10ส่วน x คือข้อใด ตรงนี้เขาอยากรู้ x อยู่แล้วเหมือนกันเหมือนข้อที่แล้วเขาอยากรู้ค่า x ใช่ไหมตรงนี้เราไม่รู้ว่าคือเท่าไหร่ดูวิธีการคิดกันนะครับ ตรงนี้รูปแบบนี้นะครับ นะเราสามารถ สัดส่วนเนี่ยเราจะได้ผลคูณไขว้เท่ากันก็คือคูณไขว้อีกแล้วนะครับตรงนี้ก็คือแต่รูปแบบก็คือเอา2เนี่ยคูณไขว้นะครับเหมือนข้อที่แล้วนะครับ2คูณกับ x นะครับ3คูณกับ10นะครับก็จะได้ 2x เท่ากับ3คูณกับ10นะครับ เราจะหา x เดียวคือเท่าไหร่นะครับ2คูณกับ x อยู่นะครับ3คูณกับ10ได้เท่ากับ30นะครับ x เดียว ก็2คูณอยู่ก็ย้ายมาหารนะครับ หารกับ30เราจะได้ค่า x เท่ากับ15อันนี้ครูอาจจะเขียนผิดนะครับข้อนี้ตอบ15นะขอไข่นะครับเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปข้อ26นะครับ ซื้อเครื่องคิดเลขราคา600บาท ขายต่อให้เพื่อน ขาดทุน 12% ขายไปราคากี่บาทนะครับตรงนี้โจทย์เขาอยากรู้อะไร อยากรู้ว่าขาดทุน 12% เนี่ยมันคือเงินกี่บาทใช่ไหมนะครับแต่รู้อยู่แล้วว่าซื้อมา600เนี่ย ขายต่อเพื่อนขาดทุน 12% ทีนี้เราก็หาราคาขาดทุนนี่ 12% เนี่ยมันคือกี่บาท นะครับเราก็มาเทียบบัญญัติยางนะครับเราเทียบก่อนนะ โจทย์ถามว่าขาดทุน12บาทใช่ไหมเราก็เทียบว่าถ้าเกิดเรามี100บาทถ้าเกิดทุน100ถ้าเกิดซื้อเครื่องคิดเลขมา100บาทนะครับ ขายไป88บาทนะครับ ก็คือเราขาดทุน12บาทใช่ไหมเทียบจาก100นะครับ นะถ้าราคาทุน600บาทที่โจทย์ให้มาขายไปเท่าไหร่นะครับเราก็ เทียบบัญญัติยางก็คือได้88คูณ600หารด้วย100นะครับ88คูณ600หารด้วย100นะครับก็จะเท่ากับ528บาทมาตอบที่ข้อ27นะครับ ข้อ27โจทย์ถามว่ากศน.อำเภอแห่งหนึ่งมีนักศึกษาทั้งหมด500คน นะครับ มีน้ำหนักเกิน60อยู่85คน นะครับ คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของนักเรียนทั้งหมดนะครับข้อนี้เขาอยากรู้อะไรอยากรู้ว่าร้อยละนี่ร้อยละ ข้อนี้อยากรู้ร้อยละนะของนักศึกษาทั้งหมดก็คือ500คนนะครับทีนี้เรามาหาร้อยละสิ ร้อยละจากตอนแรกหาเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเปอร์เซ็นต์เขียนในรูปของ ร้อยละก็จะได้เหมือนข้อที่26นะครับแต่ตอนนี้เขาอยากรู้ร้อยละนะครับ ข้อ27เนี่ยเขาบอกว่านักศึกษาทั้งหมด500คน น้ำหนักเกิน60เนี่ยอยู่85คน ทีนี้เขาอยากรู้ร้อยละใช่ไหมเราก็เทียบจาก100นะครับถ้า นักศึกษาทั้งหมด100คนนะครับน้ำหนักเกินอยู่กี่คนนะครับ กี่คนก็เทียบมาก็คือเอา85คูณ100แล้วก็หารด้วย500ก็คือจำนวนนักเรียนทั้งหมดจะได้เท่ากับ17คนนะครับเราก็คิดเป็นร้อยละทั้งหมด17ของนักเรียนทั้งหมดนะครับก็จะตอบข้อขอควายนะครับมาต่อที่ข้อ28นะครับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีอัตราส่วน นะครับของจำนวนพยาบาลต่อผู้ป่วยนะครับพยาบาลต่อผู้ป่วยนะเท่ากับ5ต่อ37นะครับก็มีพยาบาล5มีผู้ป่วย37นะครับถ้าผู้ป่วย629คนโรงพยาบาลแห่งนี้จะมีพยาบาลกี่คนนะครับทีนี้เขาอยากรู้พยาบาล ว่ามีกี่คนต่อผู้ป่วย629คนเนี่ยนะครับก็มาดูวิธีการคิดนะครับ จำนวนพยาบาลต่อผู้ป่วยนะที่โจทย์ถามนะครับที่ให้มานะครับ ตอนแรกเขาบอกว่า5ต่อ27ต่อ37ใช่ไหมนะครับ แล้วเขาถามว่าถ้าผู้ป่วยมี629มีพยาบาลเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราให้พยาบาลเป็น x ไว้เราไม่รู้พยาบาลเท่าไหร่นะครับ เราเห็นรูปแบบนี้นะครับจากข้อที่แล้วใช่ไหมทำยังไงนะครับเทคนิคก็คือใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลใช่ไหมครับ ก็จะได้5คูณกับ629กับ37คูณกับ x นะครับก็จะได้ออกมาเป็น รูปแบบนี้นะครับ5คูณ629เท่ากับ3,145นะครับ เท่ากับ 37x นะครับทีนี้เราอยากรู้ x เดียวละนะครับ หา คูณอยู่แล้วก็ย้ายมาเป็นหารนะครับ x เดียวก็จะเท่ากับ85นะครับ จำนวนพยาบาลนะครับเท่ากับ85คน นะครับ ก็ตอบข้อคอควาย มาต่อที่ข้อ29ข้อ29โจทย์ถามว่า นาลีรับเงินเดือน 15,000 บาทนะครับ จ่ายค่าเช่าบ้าน 30% ค่าเช่าบ้าน 30 จ่ายค่าอาหารอีก 20% จ่ายค่าเดินทาง 15% ให้พ่อแม่ 25% นาลีเหลือเงินกี่บาท นะครับจากเท่าไหร่ 15,000 บาทเนี่ย จ่ายค่านู่นค่านี่นั่นไปจะเหลือกี่บาทนะครับก็เราก็ต้องมาคิดนะครับค่าใช้จ่ายทั้งหมดก่อนนาลีรับเงินที่โจทย์ถาม 15,000 บาทนะครับ จ่ายค่าเช่าบ้าน 30% นะครับ 30% ของเงินเดือนนะครับเราก็มาคิด 30% ก็คือ30 ส่วน 100ใช่ไหมนะครับของ เงินเดือนก็คือของก็คือคูณกับ 15,000 จะได้เท่ากับ 4,500 บาทนะครับ ค่าอาหาร 20% คิดเหมือนกันนะครับ20 ส่วน 100คูณด้วย 15,000 นะครับได้เท่ากับ 3,000 บาท จ่ายค่าเดินทาง 15% นะครับ15 ส่วน 100คูณด้วยเงินเดือน นะครับ ได้เท่ากับ 2,250 บาท แล้วก็ให้พ่อแม่อีก 25% นะครับ ก็เท่ากับ25 ส่วน 100คูณเงินเดือน 15,000 เท่ากับ 3,750 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น โจทย์อยากรู้อะไรนาลีเหลือเงินกี่บาทจาก 15,000 เนี่ยที่จ่ายไปทั้งหมดเพราะฉะนั้นเราเอา ค่าใช้จ่ายเนี่ยมาบวกกันก่อน นะครับตั้งแต่แรกเลยเนี่ยตั้งแต่ค่าเช่าบ้านค่าอาหารค่าเดินทางให้พ่อแม่บวกกันแล้วค่อยมาลบกับ 15,000 ของเงินเดือนก็คือจะเท่ากับ 10,000 ลบ 13,500 นะครับอันนี้คือค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับก็จะเท่ากับ 1,500 บาทเพราะฉะนั้นนาลีก็จะเหลือเงิน 1,500 บาทตอบกอไก่ มาข้อที่30นะครับ ข้อ30เขาถามว่า ดาวิกาซื้อเสื้อมาขายต่อให้พัชราภา ในราคา480 บาท ได้กำไร 20% นะครับ เพราะนั้นได้กำไร 20% เอาท่อนนี้ก่อนนะ เพราะนั้นพัชราภาซื้อมาจากดาวิกาคือ480 บาท แต่คือไม่รู้ว่าดาวิกาเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่นะ ต่อมาพัชราภาเนี่ย ขายต่อให้สุนิสาขาดทุน ตอนแรกได้กำไรนะตอนแรกดาวิกาได้กำไรนะ ตอนนี้สุนิสา มาซื้อพัชราภาพัชราภาขาดทุน 20% ถ้าถามข้อใดถูกเพราะฉะนั้น จากโจทย์เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าดาวิกาซื้อเสื้อมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ได้กำไร เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ขาดทุนเท่าไหร่ทีนี้เราก็มาสู่วิธีการคิดกันนะครับ มาดูตรงนี้ ทีนี้โจทย์เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าดาวิกาซื้อเสื้อมาเท่าไหร่แต่ดาวิกาเนี่ยขายไป ได้480 นะครับ ได้กำไร 20% 20 อันนี้เลข 2 20% นะครับเพราะนั้นเรามาหาก่อนว่าดาวิกาเนี่ยซื้อเสื้อมากี่บาทแล้วก็เทียบนะครับ เทียบจาก100ก่อนนะครับดาวิกาเนี่ยขายเสื้อไป120บาทบางคนงงเอ๊ะทำไมขึ้นด้วยตัวนี้ เราอยากรู้อะไรอยากรู้ราคาทุนเราอยากรู้อะไรเนี่ยเราเอาไว้ขวามือนะครับ เพราะนั้นเราจะเทียบจากดาวิกาซื้อเสื้อมา100บาทได้กำไร120บาทเนี่ยไม่ได้นะครับเราก็เทียบจากตรงนี้คือดาวิกาเนี่ยขายเสื้อไป จาก100เนี่ยได้120นะครับจากทุน100เนี่ยได้120บาท เราอยากรู้ทุนใช่ไหม ถ้าดาวิกาขาย ให้พัชราภานะไป480นะครับ เพราะฉะนั้น ราคาทุนของดาวิกาที่ซื้อเสื้อมาจะเท่าไหร่ก็คือ100คูณ480หารด้วย120นะครับก็จะเท่ากับ เราตัด ทอนไปนะ 12เท่าไหร่นะครับ ก็เท่ากับ400บาทนะครับทีนี้เราก็รู้แล้วว่าดาวิกาเนี่ยซื้อเสื้อมาราคา400บาทนะครับแต่ขายให้พัชราภาเนี่ยไป480นะครับ400บาทได้กำไร 20% ก็คือได้กำไรไปเท่าไหร่80บาท นะครับ มา ดูสุนิสาสิโจทย์ก็ถามว่าพัชราภาเนี่ยขายต่อให้สุนิสาเนี่ยขาดทุน 20% นะครับ ขาดทุนนะขาดทุนจาก480นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาเทียบนะครับ มาเทียบเป็นจัตยา นะครับ ก็คือพัชราภาเนี่ย ถ้าพัชราภาซื้อเสื้อมา100บาท ขาดทุนนะขาดทุนก็หายไป ขาดทุนละ 20% นะครับ ขาดทุนไป20บาทเพราะฉะนั้นพัชราภาเนี่ย ขายเสื้อไป80บาท นะครับอันนี้เราเทียบจาก100ก่อนนะ100บาทซื้อเสื้อมา100ขายไปขาดทุน 20% ก็20บาทนะครับขายไป80บาท ถ้าพัชราภาเนี่ยซื้อเสื้อราคา480ซื้อมาจากดาวิกาเนี่ย480จะขาดทุนเท่าไหร่ หรือว่าขายไปเท่าไหร่ก็ได้นะจะขาดทุนเท่าไหร่นะที่โจทย์ถามว่าขาดทุนนะครับ ก็เอา80คูณ480หารด้วย100นะครับ ก็จะได้เป็น384บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ได้ราคาที่ซื้อมา ของแต่ละคนแล้วนะครับตอนแรกเราไม่รู้ว่าดาวิกาซื้อมาเท่าไหร่ใช่ไหมเรามาเข้าสู่ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์เราก็จะรู้ว่าดาวิกาซื้อมา400 บาทแล้วนะครับพัชราภาซื้อเสื้อมาราคา480อันนี้คือโจทย์ให้มาอยู่แล้วนะครับ โจทย์ให้มาอยู่แล้วนะพัชรา ขายต่อให้พัชราภาเนี่ยก็คือพัชราภาเนี่ยซื้อมา480นะครับ สุนิสา ซื้อมาเท่าไหร่เราไม่รู้นะครับแล้วก็มาเทียบ นะครับเทียบเราก็จะรู้แล้วว่าสุนิสาซื้อมา384 บาทนะครับแล้วก็มาดูช้อยซิว่าข้อไหนถูกนะครับ สุนิสาซื้อมาสุนิสานะครับซื้อมา480ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับสุนิสาซื้อมา384 บาท ดาวิกาซื้อมาในราคา400 บาท ใช่ไหมดาวิกาซื้อมาในราคา400 บาทนี้ถูก พัชราภาซื้อมาในราคา384 บาท พัชราภา ไม่ใช่พัชราภาซื้อมา480อยู่แล้วนะครับ ดาวิกาและสุนิสาซื้อมาในราคาเท่ากันราคาเท่ากันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นข้อที่ถูกก็คือขอไข่ดาวิกาซื้อเสื้อมาราคา400 บาท ก็ ข้อ30ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยว ครูขออนุญาตมอบหมายงานนะครับ มอบหมายงานกลตนะครับก็ให้ผู้เรียนเนี่ยศึกษาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการคูณการหารของเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันและเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับจากที่ทำมาแล้วอันนี้ศึกษาเพิ่มเติมนะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการคำนวณสัดส่วนแล้วก็หาร้อยละนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการหาพื้นที่ของเรขาคณิตอันนี้ให้ไปศึกษาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่อง ของเรขาคณิตนะครับแล้วเราก็จะมาเจอกันต่อคลิปหน้าครับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนก็สวัสดีทุกท่านครับ